คนไหนพี่มาลิ
Hi.
เอ๊ะ ใช่เหรอ คนไหนพี่ไหม
Hi.
แล้วใครเป็นพี่
Hi.
แล้วใครเป็นน้อง
Hi.
ใช่เหรอ พูดสิ พี่น้องมะลิอ้วนไหม
Never.
แล้วน้อง
Never.
แล้วน้องมะลิผอมไหม
Phone. Um.
แล้วใครสวยบ้าง
มารีบายมา
มามา มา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 
มารีบาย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 มา
มา มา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 
แล้วใครน่ารัก
มารีบาย
สองคนน่ารักเหรอ
มามา ใช่
แล้วใครเป็นเด็กดี
มารีบาย
เอ๊ะ ใช่เหรอ แล้วใครดื้อ
มามา
มามา
ใช่เหรอหมามาดื้อเหรอ ใครดื้อที่สุด
มามา
มา
ไม่ใช่ป๊าป๊า
ป๊าป๊าดื้อที่สุดเหรอ
ใช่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 
แค่นี้นะบ๊ายบายชิ
บายบา
บายบา
ย
ย
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ไหม ดื้อ
เย้
เอ